การขาดซิงค์นั้นอันตรายกว่าที่คิดค่ะ เพราะอาจจะไม่ใช่แค่สัญญาณเพียงแค่สิวขึ้น ผมร่วง ผมแห้ง ผิวหยาบ ผิวลอก ถลอก หรือเล็บเปราะหัก เล็บเป็นจุดเท่านั้นนะคะ แต่มันคือสัญญาณสุขภาพ เพราะว่าซิงค์เนี่ยค่ะ เป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างของเอนไซม์ในร่างกายมากกว่า สามร้อย ชนิด และเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกัน กระตุ้นกระบวนการ antioxidant ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบในร่างกาย ถ้าคุณขาดซิงค์เป็นเวลานาน อาจจะทำให้สัญญาณสุขภาพของคุณเสื่อมได้ โดยเฉพาะเรื่องของฮอร์โมน ฮอร์โมนเพศอาจจะเสื่อมสมรรถภาพลง หรือป่วยบ่อยๆ ภูมิคุ้มกันต่ำ อักเสบง่าย และถ้ายิ่งเรื่องของฮอร์โมนอาจจะเกี่ยวข้องกับเมลาโทนิน เซโรโทนิน ซึ่งเกี่ยวข้องกับการผ่อนคลาย ในตอนเย็นที่ทำให้เรารู้สึกง่วง และทำให้คุณนอนไม่หลับ เกิดภาวะโรคแทรกซ้อนอื่นๆ เช่น โรคหัวใจ